สวัสดีค่ะ วันนี้ Open Smile Tour พาออกเดินทางสู่เพชรบูรณ์ สาม วัน สอง คืน เขาค้อ ภูทับเบิก ทริปนี้เดินทางแบบกรุ๊ปส่วนตัว บริการรับส่งจากกรุงเทพ สะดวกสบายมากๆ คืนแรกที่ภูทับเบิก บรรยากาศเงียบสงบ อากาศเย็นสบาย และคืนที่สองที่เขาค้อ กลางคืนกอดดาวเต็มฟ้า นอนหลับไปพร้อมเสียงลมบนภูเขา วิวภูเขาสุดสายตา เป็นความสุขเล็กๆ ที่ไม่อยากให้พลาด อีกหนึ่งไฮไลท์ เราจะพามาไหว้พระที่วัดผาซ่อนแก้ว วัดสวยบนภูเขาที่ใครมาก็ต้องประทับใจ ทริปนี้เหมาะมากสำหรับเพื่อน ครอบครัว หรือกลุ่มเล็กๆ เจ็ดแปด คน เดินทางพร้อมกัน สนุก อบอุ่น และเป็นส่วนตัวสุดๆ ราคาเพียงท่านละ เก้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ รวมทุกอย่างแล้วไม่ต้องจ่ายเพิ่ม สาม วัน สอง คืน กับทริปเพชรบูรณ์เขาค้อ ภูทับเบิก ที่คุณจะไม่มีวันลืม จองกับเราเลยนะคะ Open Smile Tour